ใครค้างใครที่อยากฟังนิยายก่อนมีลืองอกลุ่มอยู่ข้างล่างสนับสนุนเราผ่าน Wallet ศูนย์ เก้า สอง สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง และกสิกรไทย ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ หก หนึ่ง เจ็ด หก ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มีฉาก เอ็น อาร์ ที ตอนเต็มอยู่ใน playlist เอเรน่าจะเป็นกระดานชนวนที่ว่างเปล่า นีน่าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มาหลายปีแล้ว พวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเพศและเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และทั้งสองอยู่ตามลำพังพูดคุยและหัวเราะระหว่างพวกเขา ทั้งหมดนี้มีส่วนในการสร้างบรรยากาศทางเพศ สิ่งที่นีน่าไม่รู้ก็คือเอเรนได้ปรุงยาปลุกกำหนัดโดยมุ่งเป้าไปที่ผู้หญิงในขณะที่เขากำลังปรุงยา นีน่ายุ่งกับการจัดส่งมากมายนอกจากนี้การประกวดจ้องก้นโดยที่เอเรนเป็นผู้เข้าร่วมเดี่ยว ทำให้เธอหลีกเลี่ยงการจ้องมองและโต๊ะของเอเรน การขาดการดูแลนี้ช่วยให้เอเรนสร้างยาโป๊พื้นฐานจากส่วนผสมบางอย่างที่มีอยู่บนโต๊ะ มันไม่มากนักเพียงแค่ผสมมาก้า ทริบูลัส กิงโกบิโลบา และเรดกินเซงลงในค็อกเทลของ Metabolic Booster และ Higher Stamina Potion ส่วนผสมที่เพิ่มเข้ามาทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบที่จำเป็นสำหรับการปรุงยาต่างๆ แต่พวกเขาทำหน้าที่เป็นยาโป๊หญิงที่แข็งแกร่งเมื่อผสมกัน ส่วนผสมนี้ที่เติมลงในยา Higher Stamina ที่ใช้โดยทั่วไปจะใช้ได้ผลกับผู้หญิงส่วนใหญ่ที่มีอันดับต่ำ แต่มันใช้ไม่ได้กับนักล่าแอรงซีอย่างนีน่า ดังนั้นเอเรนจึงใช้ยาเร่งการเผาผลาญเป็นฐานก่อนที่จะเพิ่มส่วนที่เหลือ ยาเร่งการเผาผลาญจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญของบุคคล มันเป็นยาเสริมสำหรับรับประทานร่วมกับยาอื่นๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของยาดังนั้นยานี้จะไม่สร้างความขัดแย้งเมื่อผสมกับส่วนผสมอื่นๆ และโพชั่นพละกำลังที่สูงขึ้นจะทำให้อวัยวะภายในได้รับการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นตามธรรมชาติ เพื่อให้ผู้ใช้ได้รับการฟื้นฟูพละกำลังที่สูงขึ้น ยานี้ไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆต่อร่างกายเมื่อรับประทานในปริมาณที่น้อย ดังนั้นพวกมันจะไม่กระตุ้นการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันของร่างกายแม้แต่ในกรณีของบุคลากรระดับสูง